สุดเดือดมือดีตัดต่อภาพลิซ่าBLACKPINK ฮอตปรอทแตกแต่แฟนๆยืนยันเธอไม่แต่งตัวแบบนี้ เห็นภาพนี้แล้วทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงขั้นเดือดไปตามๆกัน เพราะเมื่อไม่นานมานี้ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพและพูดถึงภาพของลิซ่าBLACKPINKใส่เสื้อเปิดไหล่สวมใส่กางเกงยีน ภาพนี้เรียกได้ว่าเซ็กซี่แบบสุดๆ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าลิซ่า so hot แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีแฟนคลับจับสังเกตได้ว่าภาพนี้เป็นเพียงภาพตัดต่อเท่านั้น เพราะลิซ่าตัวจริงจะต้องมีไฝอยู่ที่บริเวณคอ และรูปร่างนี้ก็ไม่ใช่ลิซ่าอย่างแน่นอน และยิ่งสวมใส่เสื้อผ้าแบบนี้ทางค่ายไม่น่าปล่อยออกมาให้ได้เห็นแน่ๆ และแท้ที่จริงแล้วรูปที่จริงคือรูปของยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวอเมริกัน แต่มีมือดีนำใบหน้าของลิซ่าBLACKPINKมาตัดต่อเข้าไป หลังจากที่ความจริงกระจ่างแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งได้เข้ามาแสดงความเห็นว่า ตัดต่อรูปโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษจำคุก 3 ปี ปรับไม่เกิน 300,000 บาท และหลายๆคนก็เตรียมส่งภาพนี้ให้กับทางค่ายต้นสังกัด พิจารณาฟ้องคนตัดต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว